สวัสดีครับนะพบกันนะครับในรายการพลังจิตสื่อกรรม วันนี้ผมอาจารย์ท็อปนะครับ ก็มาชวนสวดมนต์คาถามหาจักรพรรดินะวันละร้อยแปดจบสำหรับผู้ที่สุขภาพไม่ดีการเงินการทองขาดมือนะ ก็พยายามแล้วนะครับ พยายามที่จะแนะนำวิธีดีๆ เพื่อจะช่วยพวกคุณทั้งหลาย ถ้าคุณใส่ใจกันคุณก็สวดครับนะแต่ถ้าคุณไม่ใส่ใจก็ขอให้ก้าวข้ามผ่านเลยไป ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าการสวดมนต์นี้เป็นการดึงบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยสาวก ลงมาสงเคราะห์และช่วยเราได้จริงนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะสวดมนต์กันแล้วนะครับ เริ่มนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะภะพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทวรัง อหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทวรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทวรัง อหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทวรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวารีจมหาเทวรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวารีจมหาเทวรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะภาพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวารีจมหาเทวรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวารีจมหาเทวรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวารีจมหาเทวรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังนะว่าเราสวดมนต์และแผ่เมตตาสัพเพพุทธานสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภราปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโสเนี่ยทำเงี้ยห้าครั้งนะแล้วก็อธิษฐานจิตนะขอให้บุญนี้สำเร็จแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระอริยสงฆ์ทั้งหลายอีกทั้งเทพพรหมเทวดาทั้งหลายทั้งบุญบิดามารดาครูบาอาจารย์อท้าวมหาพรหมทั้งหลายไปถึงองค์อินทร์ไปถึงท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อีกทั้งพระยายมราชเจ้าหน้าที่ในนรกทั้งหลายรวมถึงเจ้ากรรมนายเวรนะสักขีพยานนะพญายมราชจงเป็นสักขีพยานแห่งการสร้างบุญนะและขอให้ไปถึงท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายถึงเจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์เหล่าเทพพรหมเทวดารอบสากลจักรวาลผู้คุมกฎผู้คุมกรรมทั้งหลายไปถึงโดยทั่วกันถึงเทพเจ้าทั้งหลาย นะการที่เราทำอยู่งี้เป็นประจำเมื่อเราอธิษฐานจิตขึ้นไปมีความปรารถนาดีต่อเบื้องบนท่านก็จะช่วยเราครับนะไม่ให้เราลำบากมากจนเกินไปเรื่องสุขภาพอะไรก็จะดีขึ้นเยอะเอาละครับนะก็แนะนำแล้ววันหนึ่งสักร้อยแปดจบนะก็จะดีครับนะไปเลยครับสวัสดีครับ